มันโป่งมันมีค่าย เป็นเหล็กกับเป็นเหล็กแผ่นตัด
ครับผมพี่หย่อนหัวแล้วตัวเลยนะครับ เช็คด้วยนะครับว่าหนูมันตำโกงไหมมันชนโกงดังมันแตกมันอะไรไหมนะครับ เพราะว่ามันการเดินทางมันมีทุกอย่างนะครับ ตอนท้ายครับผม
แต่เขาเล่นประกาศตัวนี้
เอ้าผู้เลี้ยงนี่ก็ต้องเอามือคนคนคนมึงก่อนนี่ครับ
ว่า
แมน
คนเลี้ยงมันลึงคนเลี้ยงสินะ
อย่าให้เขาตกใจครับ คือการการจับหนูอย่าอย่าจับอย่างนี้อย่าจับจับลงมาต่ำครับ เวลาเขาจะงูหัวเราสะบัดไม่ได้ ต้องจับไกลที่สุดครับแต่อย่าจับไปไปอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยพอดี อ่าครับประเดิมเลยครับ ประเดิมเลย ครับผมประเดิมไปไปเลยครับผมอ่านั่นแหละครับผมเออหนูไม่ไม่ดูครับไม่ตกใจเท่าไหร่ วันไหนก็ได้ครับโอเคอ่าครับผม มาถ่ายรูปเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มนะครับน้องมือนีอ่ะอ่าที่พามาแนะนำนะครับอ่าบ่อของลูกฟาร์มนะครับเนาะอยู่อ่าจังหวัดสมุจังหวัดอ่าสมุทรสาครนะครับอำเภอบ้านแพ้วนะครับเนาะเดี๋ยวอ่าจังไหนจังไปสอบถามนะครับเจ้าของฟาร์มกันนะครับเนาะว่าอ่าอยู่พื้นที่ใดนะครับเนาะกะจะให้แนะนำบ่อนะครับเนาะกะอ่าแนะนำนะครับวิธีการนิดอ่าเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเนาะสำหรับการเฮ็ดบ่อและกับเฮ็ดพื้นที่แต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันเนาะแล้วก็ไปพูดคุยกับลูกฟาร์ม กันเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมอยู่กับพี่อะไรครับผม
ครับสวัสดีครับ เอกครับ
อ่าพี่เอกนะครับอ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับผม
ตำบลลงเข้อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
นะครับอ่าตำบลโลงเข้นะครับเนาะอำเภอบ้านแพ้วนะครับเนาะจังหวัดสมุทรสาครเนาะอ่าย้ำแดดจังหน่อยครับแดดเมื่อไรนะครับเนาะ
สมุทรสาคร
อ่าอยู่ อ่ากลางสวนผลไม้เนาะสวนสวนมะพร้าวเนาะครับผม
อ่าใช่ครับสวนมะพร้าว
อ่าผมถามความคิดดีกว่าแนวคิดทำไมพี่ถึงหันมาเลี้ยงหนูอ่ะครับผม
ก็คืออย่างอย่างผมเนี่ยมีเวลามีช่วงเวลาอย่างช่วงเวลาหนึ่งที่ รู้ว่าเลิกจากสวนหรืออะไรเงี้ยก็อยากจะหาอาชีพเสริมประมาณนี้ครับอืม
ครับผม หาอาชีพเสริมเนาะแล้วพื้นที่เราบริโภคไหมครับผม
ก็มีมีบริโภคครับ
มีบริโภคเนาะ
จากจากที่คุยคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มก็มีคนกินก็คือพูดง่ายๆกลุ่มผมก็มีคนกินกันทุกคนอ่ะ
อ่าก็คือกินเขากินกันทุกพื้นที่แหละไม่ว่าจังหวัดไหนก็กินเนาะแต่อาจจะอ่ากินมากกินน้อยก็แค่นั้นเนาะอ่าอะไรลักษณะแบบนี้เนาะแล้วอ่า
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าวันนี้นะครับผมอ่าพี่ก็เลี้ยงเลี้ยงมานานเนี่ยครับนี่
ก็ยังทดลองเลี้ยงมานี่ก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนครับ
ทดลองเลี้ยงครับผมทด อ่าทดลองเลี้ยงมาประมาณสามเดือนนะครับ
ก็ได้ประมาณหนึ่ง
ก็ประมาณนึงเนาะก็คลอดลูกได้ประมาณนึงอ่าก็มือใหม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวอ่าผมจะให้พี่เอกนะครับแนะนำนะครับวิธีการทำบ่อทำระบบน้ำหน่อยว่าอ่าเผื่อบางคนเอ้าทำไมระบบน้ำทรงดีแต่ฝาบ่อก็ทำกันแบบไหนนะบางคนทำไมไม่ทำฝาบ่อแบบนี้นะครับอยากให้พี่เอกแนะนำคร่าวๆหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่าเอาเอาเอาฝาบ่อก่อนเลยนะครับ
ครับโดยรวมทั่วไปก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดธรรมดาสี่มิลครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็เจาะเป็นช่องระบาย
ครับ
เพื่อให้อากาศถ่ายเท
ก็คืออันเนี้ยเป็นเป็นช่องระบายเพื่ออากาศถ่ายเทเนาะคือ
มีตะแกรง อ่าใช่ครับ
บางคนเนี่ยเขาไม่ได้เจาะแบบนี้เหมือนกันแต่ทำไม่สวยแบบนี้ไง
อ่า
ปัญหาคืออย่างนี้ครับปัญหาคืออย่างนี้อ่ะให้ดูนะครับเนาะข้างข้างในก็คือ บางคนก็คือไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม้มาลองยิงสกรูไงครับ
<laughs> ใช้ อ่าใช่ใช้ไอ้ cable tie รัดก็มี
อ่าครับผมใช่ใช่ใช่ก็คือมันมันไม่สวยนะผมดูแล้วอันนี้ก็คือมันสวยไงอ่าครับผมก็คืออ่าเป็นฝาครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอย่างฝาครึ่งมันจะเปิดง่ายใช่ไหมครับอ่าอย่างนี้เนาะ
อย่างของผมนี่แผ่นหนึ่งผมตัดได้สี่วง
อ่าแผ่นหนึ่งตัดได้สี่วงแผ่นหนึ่งเนี่ยความกว้างก็คือสี่สี่สิบใช่ไหมความกว้างสี่สิบยาวร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ อ่า
ประมาณนั้นไหมหรือเยอะมากกว่านั้นกว้างแปดสิบ
ตัวเฉพาะตัวแผ่นนะครับ
ใช่ครับกว้างแปดสิบยาวสองร้อยสองร้อยยี่สิบ
ก็คือ สมาร์ทบอร์ดแผ่นตลาดเนี่ยครับร้อย
ครับผม
ร้อยยี่สิบสองเมตรสี่เนี่ยสองร้อยสี่สิบ
อ่าอ๋ออ๋อประมาณนั้นเนาะ
แผ่นใหญ่
ก็คืออ่าตัดได้สี่บ่อเนาะ
ได้สี่บอกครับ
ครับผมแล้วบ่อในพื้นที่พี่นะอ่ะมันต่ำมากเลยบ่อพื้นที่อื่นเนี่ยไม่เคยสูงขนาดนี้ไงอ่าครับผมแล้วอ่าขนาดบ่อของพี่ก็คืออยู่ประมาณ
อืม แปดสิบสี่สิบ
แปดสิบเนาะก็คือความกว้างนะครับความบ่อคืออ่าอยู่ที่ประมาณแปดสิบความสูงอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนนะครับแล้วก็มีไม้มาลองด้านข้างเพื่อให้มันลมระบายเนาะ
แปดสิบ ใช่ครับ
อาจจะหนุนหนุนนิดนึงบางคนก็ไม่ได้หนุนสูงขนาดนี้แต่ก็คือยิ่งหนุนสูงเท่าไหร่บ่อเรายิ่งจะแห้งนะครับยิ่งแห้งได้ดีเนาะแล้วก็มาดูระบบน้ำครับผมมาดูระบบน้ำของพี่เอกเนาะอ่าดูมาจาก YouTube ไหมครับดูมาจาก YouTube เนาะแล้วก็ทำเพิ่มเติม
ครับผม
อ่า แก้ไขมาจากของเก่า
ใช่ครับ
ของเก่าที่มีปัญหา
ของเก้าจะเป็นอ่าของจุกหมูอ่าใช่ครับ
เป็นจุกหมูเนาะครับเนาะ อ่า เป็นจุกหมูมันมีปัญหาคือน้ำมันหนูมันเล่นน้ำมัน
เล่นน้ำแล้วก็
ชื้นบ่อใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
มันชื้นบ่อเยอะมันเล่นเยอะเนาะ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือแก้ไขแล้วก็คือไม่พุ่งเยอะนะครับเอาพอดีกินนะครับ อ่า ก็คือจัดการได้ง่ายเนาะส่วนข้างก็ไม่มีอะไรมากก็มี
เป็นสายยางกับ
อ่าเป็นสายยาง
ขวดน้ำ
ระบบน้ำเฉยๆเนาะอ่าก็ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อ่าผมอยากให้แนะนำดูของพี่เอกเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับ เลี้ยงหนูครับผมแต่เอาทุนไปลงกับบ่อกับโรงเรือนมากอะไรประมาณนี้ไง ซื้อหนูประมาณสักไม่กี่พันแต่ทำโรงเรือนสามสี่หมื่นอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่าครับผม
แต่ของพี่เอกก็คืออ่าเป็นอาจจะเป็นเป็นโรงรถเก่าเนาะ
ไปลงรถ คือมีพื้นที่จอดก็เราจอดรถแค่คันเดียวครับมันพื้นที่มันเหลือ
ครับผม ครับผมก็คือผมอยากแนะนำเพิ่มเติมหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่หรือใครที่เข้ามาดูพี่เอกเนาะ เอาบ่อกับเอาหนูก่อนนะครับ อย่าไปพึ่งไปลงที่โรงเรียนมากเพราะว่าเราจะได้ทุนคืนช้าเนาะอันนี้ก็คือพี่เอกก็ทำถูกแล้วก็คือ อันนี้ก็คืออ่าเพิ่งเริ่มเลี้ยงประมาณสามเดือนนะครับ ก็เอาบ่อกับหนูเนาะยังไม่ได้ไปอะไรกับโรงเรือนมาก
ใช่ครับ
ก็คือเราต่อเติมเพิ่มจากที่เรามีโรงรถอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยอ่าค่อยอ่าเราเลี้ยงได้ได้ลูกแล้วอะไรเราค่อยไปขยับขยายเนาะ
ขยายพื้นที่ครับ
ในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ว่าเออเรามีทุนเราจะไปลงนั้นเลยผมกลัวมันท้อก่อนเนาะแต่ของพี่เอกก็คืออ่ายังไงครับสามเดือนนี่ก็ได้ลูกอยู่เนาะ
ได้ครับได้
ก็ได้พอประมาณก็คืออ่าไม่ใช่ว่าทุกคนเลี้ยงแล้วจะอ่าสำเร็จเสมอไปเรามีครูดีก็จริงแต่ก็คือเราต้องมาหาประสบการณ์เพิ่มเติมเนาะอะไรลักษณะแบบนี้เนาะแล้วแล้วอ่าคิดคิดว่านะครับ ราคาน่ะ ทั้งแถวนี้นะมันจะพยุงได้ไหมครับเหมือนกับว่าจากบ้านผมเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยอาจจะแถวนี้อาจจะต่ำลงกว่านั้นไหม
โดยโดยพื้นที่แต่ผมผมว่านะจากจากพื้นที่การการเขตการการอยู่อาศัยเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
คือความนิยมการกินน่ะ
ครับผม
ทางบ้านผมเนี่ยก็จัดว่าน้อยอ่ะแต่
จัดว่าน้อยเนาะ
คืออย่างคนหลักๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนทางอีสานที่ชอบกินนะครับ
ครับผม
พื้นที่บ้านผมเนี่ยยังมีอยู่ติดโรงงานติดอะไรพวกเนี้ยมันโอกาสมันมีมีที่จะขายได้อะไรก็ค่อนข้างจะดีครับ
ครับผมอ๋อ ครับผมก็ ครับก็คืออ่าอาจจะเป็น ใกล้พื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมเนาะโอกาสที่เราจะไปขายในในโรงงาน
อ่าใช่ ก็คือคนต่างจังหวัดมาอาศัยอยู่นี่เยอะ
อ่าเป็นคนต่างจังหวัดนะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้นเอ้าพี่ไม่กลัวเหรอครับว่าอ่าสมุทรสาครอย่างเงี้ยคนกินน้อยแล้วจะขายไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้กลัวไหมครับ
ก็จริงๆก็คือเริ่มแรกนะก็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 มีก็มีบ้างครับก็ก็พยายามศึกษาจากนั้นมาก็มามาดูจากพี่ก็โอเคก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นมีอะไรขึ้น
ครับผม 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 ครับผมก็คืออ่ามีความมั่นใจว่าเออยังไงก็พอไปได้เนาะ
พอไปได้
อ่าถึงอ่าจะขายในชุมชนเราไม่ค่อยได้เท่าดีเท่าไหร่แต่ก็คือเราสามารถโยกย้ายหนูตรงนี้ไปขายในพื้นที่อีสานได้ไม่มีปัญหาเนาะแล้ว
อ่าใช่ครับ
อ่ามีอะไรจะแนะนำเพิ่มสำหรับมือใหม่ไหมเพราะว่าพี่มือใหม่พี่ไม่ได้ปรึกษาใครเลยพี่เริ่มทดลองเองเลย
ใช่
แต่แต่ถ้าพี่แบบมือใหม่กำลังมาดูพี่เหมือนกันพี่ก็มือใหม่เหมือนกันแต่มีอะไรจะแนะนำเมื่อว่าจะเริ่มต้นเนี่ยคอยอ่าข้อมองดูที่อะไรก่อนควรจะเริ่มที่อะไรก่อนครับ
อันนี้ผมคิดว่านะ
ครับผม
คืออย่างอย่างที่ผมมาเนี่ยอย่างเริ่มมาปุ๊บเนี่ยผมก็พยายามดูจาก
ครับผม
YouTube จากอะไรมา
ครับผม
ก็คือมันไม่เหมือนกับ คนที่เขาเคยเลี้ยงอ่ะเราไปศึกษากับเขาด้วยดีฟ่าก็
ครับผม
คือ เอาจากเขามามาปรับกับใช้กับเราคือแต่ละพื้นที่อ่ะผมผมว่ามันไม่เหมือนกันอ่ะ
ครับผม
เลี้ยงแล้ว ยังไงอ่ะร้อยมันก็ไม่ได้ร้อยเหมือนกันนะครับมันต้องดูจังหวะดูสีดูอากาศดูอะไรครับ
ครับผม อ๋อครับผม
ก็คือพยายามศึกษาหลายๆทางครับ
ครับผมก็คือพยายามศึกษาจากคนที่เขาสำเร็จเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ค่อยเอามาปรับเปลี่ยนค่อยเอามาทดลองเลี้ยงหาหาหาประสบการณ์ไปอะไรลักษณะแบบนี้นะครับถ้านะครับมีคนสนใจอยากจะเข้ามาดูนะครับต้องติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
ก็ทาง Facebook ก็ พลพจน์วงศ์จรัสเกษมครับ
ครับผม
อ่าเบอร์โทรก็
ครับผม
ศูนย์หกห้าเก้าศูนย์หกห้าเก้าสามห้าสองหกไอ้สองเก้าหกสี่ครับ
ศูนย์หก ครับผม ครับ อ่าครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้
เอกครับ
ให้ท้ายคลิปเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าจะเข้ามาก็ให้ให้โทรมาก่อนเนาะหรือจะมาแบ่งสายพันธุ์หรือจะเอามามามาซื้อไปกินก็อ่าค่อยโทรมาก่อนเพราะบางบางพื้นที่เราก็อาจจะออกไปทำงานข้างนอกนะครับเราก็ไม่ได้อยู่ตลอดเนาะอ่ายังไงนะครับของผมนะครับอ่า
ครับผม อ่าใช่ครับ
หนูนาเล็กฟาร์มนะครับกับพี่เอกนะครับก็อ่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับเนอกก็จะขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สี่แปด
สี่หมื่นแปดพันนะครับเนาะสี่หมื่นแปดพัน นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ
โอ้ยนี่สามหมื่นคืนหาเจ้าของเนาะ
โอ้ยนับดีๆเด้อเดี๋ยวแบ่งกำมืออยู่ทางไหนเด้อบัดเนี่ย
โอ้ยสื่อสื่อหนูสื่อหนูมาสามสามหมื่นสี่หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าปุ่นอ่ะสี่ห้าพันเลยสี่ห้าหมื่นปุ่นอ่ะ
ขึ้นไป ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปเข้าเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเรียกมาอยู่เลย
เพิ่นมาเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้ครับ
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แม่น อืมอืมยังยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเมื่อนี่เลี้ยใจอยู่ครับเนี่ยเอาไปว่าเมื่อ
แต่สดสดแต่สดสด
ยังอยู่ประมาณจะเราแล้วหาสิบหกสิบตัวนี่แหละ
กะว่าจะกงเนาะ
อันนี้ครับ
มาเอาตัว
ที่ว่าเหลือ
กงเบิด
เฮ้อกะว่าจะกงเนาะ
กงมันเบิด
อันนี้ครับกาวเราจะอยู่ประมาณสักสองกงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
อืม
กงเบิดพอดีเลย
สะ สามกงผมสามสิบกงก็อยู่ประมาณสี่ร้อยก็โตสี่ร้อยไปหาร้อยโต
อ่ะแล้วก็กงก็อยู่นั่นสองกงไม่เห็นหรอ
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มย้ำผมเรียน
บ่มันบ่ได้จังหวะ
แมนครับ
มันบ่ได้ไอ
แมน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 
เออมันจัดไม่เข้าที่กัน
แมนแมนแมน
ลำบาก โอเค
คิดผิดสอง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะครับเนาะสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยคิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เจเจท่วงบ่
แม่นทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
บ่แจก
โทรหาให้เราไอ้โทรหาต้องเราต้องโทรหาไง
อ่าครับเอา พ่อได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเพียมาเบื้องเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมาสองหมื่นซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
เออ จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอาลงมาแล้วนี่
นับเอา
นับเบิ่งเด้อ
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่าย้ำเอาเอาบ่คือเก่า
เอา นี่มาเลยเอาเราใจดีเราทำอย่างนั้นนะมา
อ่ะ โอ้
แสดงก็สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
นับเงินก็ยังสิบ่
เอาลูกน้ำมันคนใจยาลูกเลย
เอาอันนี้ทอนผมสามร้อยนะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ผ่อนนี่
โอ้ผมมีเงินทอนมาบ่ไปยังสั่นสองหมื่นหมื่นทอนกันเลยสั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจักสองร้อยก็ได้คือผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอนสามร้อยนะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอากงขึ้นได้บัดที่นี่ พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวันละสองหมื่นพุ่นนะไม่ว่าได้ซะหน่อยคนลือคนซาได้ซะหน่อยครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
เดี๋ยวใครรู้จะโดนเลย โอเค
เอาไว้นะเบิ่งครับพ่อสิบบ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุบ่หัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าแสดงว่าอันนี้
ไปครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทัน
ไล่เบิ่งเด้อครับบ่บ่มันหัวได้เจ็ดหนึ่งจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อไม่หรอหนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออนั่น
สิบแปด
เอาครับ
หกร้อยโอเค
อ่าครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ
เออ
ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม